สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะสองตัวบนชุดเดียวค่ะ เราจะหาค่าของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามนะคะ เรามาดูที่มาที่ไปนะคะเราต้องมาคิดคำนวณย้อนหลัง ที่มาที่ไปของเลขงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะคะเรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวค่ะ หลักแสนนะคะแสนบวกสิบล่างสามครั้งบวกสี่ คือหน่วยล่าง หนึ่งครั้งบวกแปดคงที่ค่ะ แปดนะคะบวกสอง สามครั้งนะคะสอง สาม หก หกบวกแปด หกบวกแปดนะคะเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่นะคะเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวก แปดนะคะ เท่ากับยี่สิบหกค่ะเราใส่หกหลังนะคะ มาต่อหลักหน่วยเลยนะคะแสนนะคะบวก สิบล่างสามครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งไอหน่วยบนหนึ่งครั้งขออภัยค่ะ ตามด้วย สิบ สิบล่างหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ค่ะ แปดนะคะบวกหกสามครั้ง แปดบวกสิบแปดนะคะ เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ด เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกสองนะคะเท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองคงที่ค่ะเท่ากับสามสิบเจ็ดค่ะเราได้เรานำเลขเจ็ดหลังนะคะใส่ มาตรวจผลเลยค่ะ สองตัวบนนะคะหกเจ็ดนะคะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ เรามาต่อเลยค่ะ ห้านะคะ หลักแสนนะคะบวกกัน หลักสิบล่างสามครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแปด คงที่ค่ะห้าบวกหก สามครั้ง สิบ ห้าบวกสิบแปดนะคะ เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่นะคะ เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดคงที่นะคะเท่ากับสามสิบห้านะคะ ใส่ห้าหลังค่ะ มาต่อหลักหน่วยเลยค่ะแสน สิบบนสามครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ห้า บวกหกสามครั้งสิบ ห้าบวกสิบแปดเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหกเท่ากับสามสิบหกบวกสองคงที่เท่ากับสามสิบแปดใส่แปดหลังนะคะ เรามาดูผลนะคะ ว่าสองตัวบนนะคะที่เราคำนวณได้ห้าแปด เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราคำนวณกันเหมือนเดิมนะคะ แสนนะคะบวก สิบล่างสามครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่ สามบวกแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบ สามสิบบวกแปดนะคะ เท่ากับสามสิบแปดใส่แปดหลังนะคะ แสนบวกสิบบนสามครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ สามบวกห้าสามครั้งสิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปด สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองคงที่ค่ะ เท่ากับสามสิบหกนะคะ เราใส่หกหลังค่ะ เรามาตรวจผลเลยนะคะเราคำนวณได้แปดหก สองตัวบนนะคะได้แปดหกเหมือนกันค่ะเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาคำนวณงวดวันที่หนึ่งนะคะสิงหาคมนะคะ จะได้เลขตัวใดคะสองตัวบน แสนนะคะบวกหลัก สิบล่างสามครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่แปดบวก ห้า สามครั้งแปดบวกสิบห้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดนะคะ เท่ากับสามสิบสี่ใส่สี่หลังค่ะ ต่อเลยค่ะ แสนนะคะ บวกด้วยสิบบนสามครั้งหน่วยล่างหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ค่ะแปดบวกแปดสามครั้ง เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกหกเท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกห้า เท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสองคงที่นะคะ เท่ากับสี่สิบห้าเราใส่ห้าหลังค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะคะดาวเรืองคำนวณได้สี่ห้าค่ะ เราก็ต้องรอลุ้นผลเลยนะคะ วันที่หนึ่งสิงหาหกสามนะคะ เราต้องรอลุ้นผลเลยนะคะว่า เลขที่ดาวเรืองคำนวณจะเข้า ตรงตรงหรือจะตัวกลับนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวยนะคะเผื่อท่านใดชอบก็พิจารณา หรือไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะสถิติย้อนหลังนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะดาวเรือง ก็ขอลากันไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลนะคะ โชคดีทุกๆท่านนะคะ นำเลขที่ดาวเรืองคำนวณสี่ห้าสองตัวไป ไปเสี่ยงโชคนะคะเผื่อมีโชคทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ